ทานังโมกขะปะทังวรัน ติ ขอความนอบน้อมจงมีแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมทั้งพระธรรม เครื่องชี้นำทางพ้นทุกข์และพระสงฆ์ผู้ประพฤติตาม พระธรรมวินัยจนหมดปัญหา สิ้นทุกข์แล้วนั้นด้วยเสียงกล่าว ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอโอกาสคณะสงฆ์ เจริญพรท่าน สาธุชนผู้สนใจ ใคร่ธรรมทุกท่าน ที่ได้มาประชุมกันอยู่ณศาลา โรงธรรมแห่งนี้ และท่านสาธุชนที่ฟังอยู่ ที่คลื่น วิทยุ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ เป็นหลัก ที่ถ่ายทอดงานบุญงานกุศล เพื่อให้ท่าน สาธุชนที่ ไม่มีโอกาส ได้เข้ามาร่วมงาน ได้ติดตามรับฟัง เอาปล่อยตามสบายนะ ปล่อยตามสบาย ก็เพื่อให้เกิด เป็น บุญเป็นกุศล กับท่านสาธุชน มาได้รับ อาราธนาจากท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตร แต่ว่าเสียงมันฟังไม่ได้ เสียงมันเหมือนคนไปกั้น แล้วเดินทางมาไม่ได้ลัดมานี่ <coughs> โน่นไปวังสะพุง แล้วก็เข้ามานี่ ยังไม่เคยมาแถวแถว เคยมาแล้วแหละแต่ว่าที่นี่ยังไม่เคยมาเป็นมาเป็นครั้งแรก ก็ถามทางมาเรื่อยๆ พอ มาเห็นญาติโยมอยู่ข้างนอกเอ๊ะทำไมมีจอ โปรเจคเตอร์อยู่ข้างนอก มองหาที่สวดมนต์ไม่เจอ แล้วพอมาเห็นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วม บุญร่วมกุศลกัน มีจำนวนมากนะ แม้ว่าฤดูกาลกฐินจะผ่านไป แต่ว่าการ ทำใจให้ผ่องใสเนี่ย มันไม่มีฤดูกาล นะ กฐินผ่านไปแต่การทำใจให้ผ่องใสไม่มีฤดูกาล ถ้าเมื่อใด ขาดการ เอาใจใส่จิต ชีวิตจะอับเฉา นะ เพราะ คนจะหน้าตาผ่องใสก็อยู่ที่จิตใจผ่องใส ถ้าหน้าตาไม่ผ่องใส หน้าตาก็ค้ำๆหมองๆ เพราะนั้นจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญถ้าใครพัฒนาจิตได้มาก คนนั้นก็ จะมีความสุขมาก ไม่ได้เกี่ยวกับ ความจนความรวยนะ หลายคนก็คิดว่า จะต้องมีเงินแล้วถึงจะมีความสุข ก็ไม่แน่หรอก คนที่เขา มีเงินเยอะๆเห็นไหม นักแม่นปืน ตายแล้วยังไม่แล้วเนี่ย ยังจะเอาสมบัติอีก <laughs> เนี่ยเห็นไหม เงินไม่ใช่น้อยๆนะ 50-60 ล้านเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเด้ แต่ถามว่ามันมีเงินแล้วมันสุขหรือมันทุกข์กันแน่ หน้าตาก็ดีนะแต่ว่าใจมันต่ำ นะ เมื่อใจต่ำก็ทำการก็ต่ำ มีการศึกษาดีด้วยนะ มีการศึกษาดีด้วย นะ แต่พอใจมันต่ำทำอะไร พระพุทธองค์ถึงบอกว่าใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นประธาน มีใจประเสริฐ สำเร็จแล้วที่ใจ อย่างที่ท่านทั้งหลายมานั่งที่นี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าว่าท่านใจไม่พอใจไม่เต็มคงไม่มา โอ้ยไปยั่งนั่งปวดหลังอีตายนอนอยู่บ้านดี <laughs> ไม่อยากจะไปใช่ไหมนี่ต่างกันนะ ต่างกันนะใจต่างกัน ถามว่าอยู่ที่บ้านได้ไหมได้ แต่อยู่ที่นี่มันได้อะไร ถามหน่อยเถอะ ที่นั่งอยู่เนี่ย กับที่บ้านมันเหมือนกันหรือเปล่า เหมือนไหม เอา อยู่นี่ใส่ขาฟัง อยู่ที่บ้านก็ใช้หูฟังเหมือนกัน
อยู่บ้านมันบ่เห็นบรรยากาศเจ้าค่ะ
บอก <laughs> เอ้า แสดงว่ามานี่มาเบิ่งหน้าซื่อๆที่ <laughs> โอ้ยจังสั่นก็บ่ยากแล้วเนาะ บอกหมู่ก็ได้ดอก ถ่ายใส่โทรศัพท์แล้วส่ง มาให้เด้อสิได้เบิ่งหน้าเพิ่นแหน่ <laughs> ก็สิได้อยู่ตัวเนาะ ได้บ่ โยมได้ยินว่าสวดไหม รูปารมณังวาสัทธารมณังวาคันธารมณังวารสารมณังวาโผฏฐัพพารมณังวา แล้วก็ พระก็สวดอีก
วางไว้วางไว้วางไว้
จักขุนทริยังโสตินทริยังกานินทริยังจิวหินทริยัง
บังกล้องไปเลย
กายินทริยังมานินทริยัง พวกนี้เกี่ยวกันนะ เมื่อ ที่อุทัยธานี ได้เห็นโยมเจ้าภาพ ถวายกฐิน พระเลยถามว่าโยม นำได้ไหม นำได้เอาถ้านำได้ก็เอาเลย ปรากฏว่าโยมผู้หญิงนี่แหละ ที่เล่นที่โยมปิวหรือว่าโยมอะไร ก็นำเลย พอนำเนี่ยนำไหว้พระสวดมนต์นำถวาย